สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาถักที่รองแก้วกันนะคะ แบบนี้จะถักออกมาแล้ว ขอบด้านนอกจะมีความหยักของขอบนะ ส่วนสีเบสนี้ความหยักของขอบจะไม่มีนะคะ จะกลมไปเลย อยู่ที่ว่าใครจะชอบถักแบบไหนนะคะ ถักออกมาแล้วจะได้ขนาดประมาณ สิบ เซนติเมตรค่ะ ไหมที่ใช้เป็นไหมเบอร์ ยี่สิบ อ้วนนะคะ เข็ม หนึ่งจุดแปด แล้วก็มีกรรไกร เข็มสอย อุปกรณ์มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มถักกันเลย เริ่มด้วยนำไหมมาคล้องเป็นวงกลม หรือว่าเลขหกกลับหัว สอดเข็มเข้าไปเกี่ยวไหมออกมา ถักโซ่หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ถัก F หรือว่าพอหนึ่งคอ ลงไปในห่วงวงกลมนะคะ สิบแปด ครั้งค่ะ ครบแล้วนะคะ เรามาถักลอดห่วงกับหลักแรกนะคะ ตรง F แรกเลย เราจะไม่ ไม่ลงตรงโซ่สามที่เราขึ้นไว้นะคะ แถวต่อไปถักโซ่สามครั้ง แล้วถัก F ค่ะ ลงหลักเดิม หรือว่าพอหนึ่งคอ ปลดแค่สองห่วงนะคะ ค้างไว้บนเข็ม แล้วถักพอหนึ่งคออีกหนึ่งครั้งในหลักเดียวกัน ปลดหนึ่งครั้งค่ะ ค้างไว้บนเข็ม มีทั้งหมดสามห่วงนะคะ แล้วรวบพร้อมกันเลยค่ะ แล้วถักโซ่สามครั้ง จากนั้นนะคะ เว้นหนึ่งหลัก ถักพอหนึ่งคอ ปลดหนึ่งครั้ง ค้างไว้บนเข็ม ในหลักเดียวกันค่ะ ถักพอหนึ่งคออีกสองครั้งนะคะ ปลดหนึ่งครั้ง แล้วก็รวบพร้อมกันหมดทีเดียวสามห่วงเลยค่ะ แล้วถักโซ่สามนะคะ ทำแบบนี้ซ้ำนะคะ จนครบแถว เดี๋ยวมาเจอกันตรงจุดเชื่อมต่อนะคะ ถักครบแล้วนะคะ เรามาลองนับกันดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ครบแล้วนะคะ เชื่อมต่อโดยการถักลอดห่วง จะได้เป็นวงกลม แถวถัดไปค่ะ ขึ้นด้วยโซ่สาม แล้วถักพอหนึ่งคอ ลงในทุกๆหลักนะคะ บน บนตัวเนี้ยเราจะถักสอง สองครั้ง ในช่องโซ่เราจะถักสามครั้ง ทั้งหมดรวมกันเป็นห้าหลักนะคะ มีทั้งหมดเก้าตัว ห้า เก้า สี่สิบห้า ทั้งหมดจะได้ สี่สิบห้า F ค่ะ ถัก F ไปจนครบแถวเลยนะคะครบแล้วเชื่อมต่อด้วยการถักลอดห่วงหนึ่งครั้ง แถวถัดไปค่ะ ถักโซ่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าครั้งนะคะ เว้นสองหลัก ถักลอดห่วงหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้งค่ะแล้วถักโซ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เว้นสองหลักค่ะ ลงหลักที่สาม ถักลอดห่วง หนึ่ง สอง สาม แล้วถักโซ่ห้าครั้งค่ะ เว้นสองหลัก ลงหลักที่สาม ถักลอดห่วงสามครั้ง ทำซ้ำแบบเดิมจนครบแถวนะคะ ครบแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ เรามาลอดห่วง สามครั้งค่ะ ถักโซ่หนึ่ง แล้วถักพอหนึ่งคอ หรือว่า F ลงในห่วงโซ่ที่เราทำไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ทั้งหมด เก้า เอฟ ค่ะ ครบแล้ว C ลงช่องตรงกลางนะคะ ที่ทำไว้ก่อนหน้านี้ หนึ่งครั้ง แล้วถักโซ่หนึ่ง ถัก F หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ครบแล้ว C ลงช่องตรงกลางค่ะ ทำซ้ำแบบเดิมจนครบแถวเลยนะคะ จะได้เป็นดอกไม้นะคะ ตอนนี้ตรงกลาง ถ้าเป็นที่รองแก้ว ชิ้นเล็ก ก็จะได้แล้วนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะทำอีกสองแถวค่ะเริ่มโดยการถักลอดห่วง สามครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วถักโซ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าครั้ง ถักพอสองคอ ลงช่องถัดไปนะคะ ปลดหนึ่ง ปลดสอง ปลดสาม ถักโซ่หนึ่งครั้ง ถักพอสองคอค่ะ ลงช่องถัดไป ปลดหนึ่ง ปลดสอง ปลดสาม ถักโซ่หนึ่งครั้ง ถักพอสองคอลงช่องถัดไปค่ะ โซ่หนึ่ง พอสองคอ ลงช่องถัดไป ตอนนี้เราจะได้ทั้งหมด ห้าหลักแล้วนะคะ รวมกับโซ่ที่เราขึ้นไว้ตอนแรกด้วย แล้วเราถักพอสองคอข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเลยค่ะ โดยการเว้น หนึ่ง สอง แล้วลงในหลักที่สามนะคะ แล้วถักโซ่หนึ่งครั้ง ถักพอสองคอในช่องถัดไป โซ่หนึ่ง พอสองคอในหลักถัดไป โซ่หนึ่ง พอสองคอในหลักถัดไป โซ่หนึ่ง พอสองคอในหลักถัดไปนะคะ ครบห้าหลักแล้ว ตรงนี้ไม่ต้องถักโซ่ขั้นนะคะ ทำซ้ำอย่างเดิมนะคะ ถักพอสองคอลงหลักที่สาม แล้วก็มีโซ่หนึ่งขั้น ทำให้ได้ห้าหลักนะ แล้วก็ข้ามไปทำอีกกลีบดอกหนึ่งนะคะ ทำซ้ำอย่างเดิมจนครบแถวนะคะครบแล้วเราถักเชื่อมต่อในโซ่ที่สี่นะคะ โดยการถักลอดห่วงมาเลยค่ะ แถวต่อไปแถวสุดท้ายค่ะ ถักโซ่สามครั้ง ถัก F หรือว่าพอหนึ่งคอ ลงในทุกๆหลักเลยนะคะ ถักบนหลัก ถักในระหว่างกลางที่เป็นโซ่ ถักบนหลัก ถักในระหว่างกลางที่เป็นโซ่ จนมาถึงจุดกึ่งกลางที่เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างดอกนะคะ ตรงนี้ถัก F ลงไปตรงกลางเลยค่ะ งานที่ออกมาก็จะได้เป็นขอบวงกลมนะคะ แต่ถ้าต้องการจะให้เป็นขอบหยักแบบนี้นะคะ เราไม่ถักพอหนึ่งคอหรือว่า F ลงไป เราถัก T นะคะ ลงไปแทน ก็คือการพันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แล้วรวบทีเดียว สามห่วงพร้อมกันเลย คือการถักทีนะคะ ก็จะได้ขอบเป็นหยักขึ้นมาถักครบแล้วนะคะ เราตัดไหมได้เลยค่ะ ยังไม่ต้องเชื่อมต่องานนะ เราจะเชื่อมต่อชิ้นงานโดยการใช้เข็มสอยค่ะ สอดเข็มเข้าไปตรงหลักแรกนะ ที่เป็นโซ่สามอะค่ะ ให้ติดทั้งสองห่วงหน้าหลังแบบนี้นะคะแล้ววกกลับมาที่หลักสุดท้าย เกี่ยวเฉพาะห่วงหลังค่ะ งานก็จะออกมาเนียนเรียบ เป็นโซ่แบบนี้นะ แล้วเราก็เก็บปลายไหม แอบซ่อนไว้หลังชิ้นงานค่ะงานชิ้นนี้จะออกมาเป็นทรงกลมๆ แต่ชิ้นสีขาวจะมีความโค้งความหยักของงานนะคะ อยู่ที่ว่าชอบแบบไหนมากกว่ากันก็ถักแบบนั้นได้เลยนะคะ ถ้าถูกใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ